สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมา reaction เกม Poppy Playtime Chapter สาม
好きって言って好きって言って他に何もいらないからねえ好きって言って忘れないように。
มากล่าวเนื้อเรื่องของ chapter หนึ่ง แล้วก็ chapter สอง กันก่อนนะคะ เรื่องเริ่มต้นด้วยตัวละครเราเนี่ยเป็นคนจากโรงงานผลิตของเล่นนะคะ เนื้อเรื่องในเกมจะกล่าวถึงตัวละครหนึ่งที่มีชื่อว่าป๊อปปี้ ตัวละครที่เราเล่นในเกมเนี่ยเขาจะมาตามหาใครสักคนหนึ่งในโรงงานนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้ถุงมือสองสีมาด้วยนะ และถุงมือทั้งสองสีจะมีความสามารถที่เหมือนกันก็คือ จะสามารถดึงสิ่งของมาในระยะไกลได้ และสามารถเชื่อมโยงไฟฟ้าต่อกันได้ ระหว่างทางที่ทำภารกิจเนี่ยตัวละครเราจะไปเจอกับตุ๊กตาผีนรกตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าฮักกี้วักกี้ แล้วเราก็กำจัดเจ้าฮักกี้ไปในที่สุดค่ะ แต่ไม่รู้ว่าตายไหม แล้วเราก็ได้เข้าไปห้องสีเหลืองห้องนึง แล้วก็เปิดตู้ให้กับเจ้าป๊อปปี้ แต่มันดันไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดานะสิ ตัดมาที่ chapter สอง เราก็จะได้ทำความรู้จักกับเจ้าป๊อปปี้สนิทสนมกันมากขึ้น แถมเจ้าป๊อปปี้เนี่ยก็มีรหัสในการกลับบ้านทางรถไฟด้วย แต่ก็ถูกคุณแม่ขายาวอย่าง Mommy Long Legs จับตัวป๊อปปี้ไป แล้วเราก็จะได้ถุงมือสีเขียวมาเพิ่มเนื่องจากคุณแม่ขโมยถุงมือสีแดงไป ซึ่งถุงมือเขียวจะมีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้า แล้วเราก็ต้องผ่านด่านต่างๆ เพื่อหาทางช่วยป๊อปปี้และกลับบ้าน แล้วเราก็จะถูกคิสซี่มิสซี่ช่วยเอาไว้ และเราก็กำจัดคุณแม่ในที่สุด แต่พอจะกลับบ้านนางป๊อปปี้ก็ดันหักหลังเรานะสินำมาสู่ chapter สาม ในปัจจุบัน ส่วนตัวที่เราต้องเผชิญหน้าในบทที่ สาม นี้ ให้ทายว่าตัวอะไรเฉลยคือแมวสีม่วงตัวนี้นั่นเอง ใครอยากทำความรู้จักน้องให้มากกว่านี้ก็มาชมคลิปกับเราได้เลย ตัวอย่างในที่นี้ เราจะดูคลิปการ์ตูนและ intro ของ Smiling Critter ทุกคนอาจจะสงสัยว่า เอ้าทำไมไม่ดูตัวอย่างก่อนหน้านี้ล่ะ ก็คือเราดูไปแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ดูเลย จะมา reaction ให้ชมไงล่ะ มาดูกันเลยดีกว่า อ่าอุ้ยกระต่ายตัวสีเขียว อุ้ยหมูโหอุ้ยตัวนี้เล่นสเก็ตบอร์ดหรือเออไม่ใช่สเก็ตนี่วะเอออันนี้ก็มีหมีนะคะ นี่อุ้ยดวงจันทร์อุ้ยแมว หมาน้อยโบกมือทักทายน่ารัก อันนี้น่าจะ intro อันนี้การ์ตูนนี่ไงโอ้นะค่ำคืนหนึ่งเวลานี้นะคะ อ่ะ อะไรนี่ หมีน้อยหมีน้อยพูดอะไรเอ่ยอ่ะต้นไม้หัก ต้นไม้หักเหรอ เออ อ่า ให้กำลังใจ น่ารัก อุ้ย อ้าว อะไรอ่ะ เปิดประตูมา ใครเปิดประตู โห ชัดมากเงา โห น่ากลัว แล้วทุกตัวก็ยิ้ม ยิ้มทำไมวะ เอ้ย ฮะ อะไรอะแปลไม่ได้ ว้าว พลังกินปาก ทุกตัวเมากัญชาแมวอะเฮือกอะเฮือกอะเฮือกอ้าว เป็นไรอ่ะ แล้วแมวไปนั่ง ไปนั่งที่หมา โอเค เข้าใจแล้วสรุปแมวตัวนี้ชื่อว่า Catnap นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปเนื้อเรื่องแล้วก็เล่าประวัติแต่ละตัวให้ฟังคลิปหน้า